เตือนภัยใครจะซื้อ Benelli 600 นะครับผมหลายๆคันหลายๆคนมองให้ดีๆ ระวังจะเหมือนเคสคันนี้
สวัสดีครับผม Benelli 600 คันนี้นะครับรถลูกค้าซื้อมือสองมานะครับผมอาการแรกที่เจอตั้งแต่วันแรกที่เจอคันนี้นะตั้งแต่วันแรกที่ผมเจอคันนี้ก็คือ ระบบหล่อเย็นความร้อนนะครับน้ำหม้อน้ำไม่มีมาสักหยดนะครับ เนื่องจากลูกค้าขับแล้วก็น้ำไม่ค่อยกระเด็นออกกระเด็นออกนะครับ มันหยดตามสายพวกนี้ครับสายเมนของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็สามทางหน้าเครื่องตรงท่อตรงคอท่อนะครับผมอย่างที่สองที่เจอนะครับก็อย่างแรกว่าหนักแล้วอย่างที่สองก็ยังหนักอยู่นะครับผมก็คือระบบเบรกนะครับ อันนี้ทีแรกลูกค้าใส่ปั๊มลอยมารถเดิมนะครับ ใส่ปั๊มลอยมาแล้วก็ปั๊มล่างซ้ายนะครับ ขับอยู่เบรกติดเบรกล็อกเลยเข็นก็ไม่ได้ขับก็ไม่ได้นะครับผมสังเกตตรงยางอ่ะมันจะแทบจะ burn ยางอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คืออย่างที่สองที่คันนี้เจอนะครับผมแค่สองอย่างแม่งก็หนักแล้วนะครับผมพอมาอย่างที่สามที่ล่าสุดเลยลูกค้าเอารถเข้ามา เนื่องจากควันขึ้นตรงใต้เบาะนะครับ ควันขึ้นตรงใต้เบาะ